สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เสนอ สารคดีชุด หมู่บ้านช่อสะอาดร่วมต้านทุจริต ตอนศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
นะผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ นะผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
อ้าวเฮ้ยอะไรกันเจ้าจ้อเอ็งจะรีบไปไหนชนข้าวของพังหมดแล้วเนี่ย
นะผู้ใหญ่ตำรวจมากันเป็นขโยงเลยอ่ะเห็นเอาหมายศาลมาแจ้งให้พี่ย้วยที่เป็นอดีตรองนายกอบต.บ้านใกล้ๆเราไปรายงานตัวในคดีทุจริตนะ
อ้าวเรื่องเป็นมายังไงกัน
เล่ากันว่าตอนโน้นอ่ะที่พี่ย้วยแกเป็นรองนายกอบต.แกรวยขึ้นทันตาหลวงเขาก็เลยมาตรวจสอบ
เอ๊ะหรือว่าสำนักงานป.ป.ช.มาไต่สวนเพราะเขามีหน้าที่ตรวจสอบคดีทุจริตเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยเฉพาะคดีเกี่ยวกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทุจริตคอร์รัปชัน
จะช่วยพี่ย้วยแกได้ไหมนะผู้ใหญ่ฉันนับถือแกเห็นแกช่วยชาวบ้านไว้เยอะ
ใจเย็นๆเจ้าจ้อ คดีทุจริตมันต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกหลายขั้นตอน คนถูกคนผิดยังไงซะก็ต้องได้รับการตัดสินอย่างเป็นธรรม
เกิดมีคนกลั่นแกล้งแกล่ะนะผู้ใหญ่
ถึงกลั่นแกล้งก็ไม่มีประโยชน์ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะตัดสินคดีอย่างเป็นธรรมที่สุด ตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าทรัพย์สินของอดีตรองนายกอบต.จะผิดปกติจริงไหม ถ้ารวยขึ้นอย่างผิดหูผิดตาก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีมูลความผิดจริงตามเรื่องที่ร้องเรียน
แล้วขั้นตอนการตรวจสอบก็เป็นยังไงเหรอนะผู้ใหญ่
ตอนแรกคณะกรรมการป.ป.ช.เมื่อได้พบว่านักการเมืองหรือเจ้าหน้าที่รัฐรายใดมีความผิดทุจริตคณะกรรมการป.ป.ช.ก็จะวินิจฉัยพร้อมกับออกคำสั่งยึดหรืออายัดทรัพย์สินชั่วคราว พร้อมกับรายงานผลการตรวจสอบไปยังอัยการสูงสุดซึ่งเป็นทนายของรัฐเพื่อทำสำนวนสั่งฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และท้ายที่สุดก็จะมีโทษแตกต่างกันไป อย่างนักการเมืองทุจริตมีโทษจำคุกไม่เกิน6 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนเจ้าหน้าที่รัฐ ศาลจะสั่งให้พ้นจากตำแหน่งโดยทันทีและห้ามทำหน้าที่เป็นเวลา5 ปี พร้อมกับให้คืนทรัพย์สินที่เกิดจากการทุจริตให้ตกเป็นของแผ่นดิน
ถ้าผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีใช่ไหมนะผู้ใหญ่ เฮ้ยไม่น่าเลยความโลภแท้ๆ
พบทุจริตแจ้งสำนักงานป.ป.ช. www.nacc.go.th โทร 02 528 4800 หรือสำนักงานป.ป.ช.จังหวัดเขตพื้นที่ใกล้บ้านท่าน